He you สวัสดีค่ะพบกับรายการ DoU for You รายการที่จะนําเสนอเนื้อหาสาระรายวิชารวมถึงข่าวกิจกรรมจากทางมหาวิทยาลัยค่ะคุณผู้ชมคะการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและการตรัสรู้ธรรมของพระองค์นับว่าเป็นสิ่งที่สําคัญยิ่งต่อชาวโลกแต่เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพานสิ่งที่สําคัญต่อจากนั้นก็คือการรักษาคําสอนให้สืบทอดต่อไป เมื่อการเวลาล่วงผ่านมาคำสอนดั้งเดิมเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนแปลงของโลกและกระแสะกิเลสข,ของมนุษย์จวบจนเวลาผ่านมา2,460ปีการบังเกิดขึ้นของพระมุงคลเทพมุนีสดจันทสโรซึ่งท่านได้ทุ่มชีวิตในการปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงธรรมและเป็นพยานในการตัดสรุ้ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้รายการก็จะได้พาท่านผู้ชมไปรับฟังมโนปนิธานของพระเทชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีโดยได้รับความเมตตาถ่ายทอดโดยพระอาจารย์สมนึกนันทศิทธโธร,รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ,จะเจริญพร นักศึกษา D.O.U. และผู้ชมรายการทุกท่านวันนี้พระอาจารย์บามัรยายธรรมในหัวข้อเรื่องปฏิปทาและคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทัศโลผู้คนพบวิชาธรรมกายหรือที่พวกเราเรียกว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ใครก็ตามที่ได้มีโอกาสศึกษาความรู้พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะมีกำลังใจในการทำความดี ในการสร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่หากเราท้อถอยมีปัญหามีอุปสรรคในการดําเนินชีวิตประจาวันเนี่ยที่เราคิดว่าเราเจอแบบสุดแล้วเนี่ยแล้วเรามาเจอความรู้และแนวทางดําเนินชีวิตของพระเดชพระคุณปู่ปที่ผ่านมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ยแค่นิดเดียวเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงปู่ใช้พุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณมาดําเนินชีวิตประจําวันเนี่ยได้อย่างถูกต้องร่องรอ,งรอยตรงกับความเป็นจริง เราเองก็จะได้นําความรู้ต่างๆเนี่ยนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธีดังนั้นในวันนี้เนี่ยพระอาจารย์ขอบรรยายธรรมโดยย่อเกี่ยวกับประวัติพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่เกิดเมื่อวันที่10ตุลาคมปีพุทธศักราช2427ในสมัยของรชัชกาลที่5ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีท่านก็มีพี่น้องทั้งหมดรวม5คนท่านเป็นคนที่สอง ท่านมีชื่อเล่นว่าสดพระเดชพระคุณหลวงปู่ตั้งแต่เด็กท่านก็จะเป็นเด็กที่มีลักษณะพิเศษอยู่หลายอย่างเลยอันดับที่หนึ่งก็คือท่านเป็นผู้ที่สามารถสอนตัวเองได้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำตั้งแต่เด็กเลยอีกลักษณะคุณพิเศษของท่านก็คือว่าเป็นผู้ที่มีความอดทนมาตั้งแต่เกิดพรอโยมแม่ของท่านก็เล่าให้ท่านได้ฟังว่าตอนท่านเกิดเนี่ยท่านก็ไม่ร้องสะแอะนึงแล้ว เป็นผู้ที่มีความอดทนอย่างยิ่งยวดเลยในหลายสิ่งหลาย,ลายอย่างฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ความอดทนนี่แหละเป็นหลักในการดาเนินชีวิตตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้เพราะว่าท่านเนี่ยมีความอดทนเป็นเลิศนี่เองจึงขึ้นชื่อได้ว่าเป็นมหาปูชนียาจารย์เป็นผู้ที่พวกเราทุกคนควรจะนับถือแล้วก็ปฏิบัติตามคุณของท่านพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียน พระนาชายเนี่ยเมื่อมีอายุได้9ปีโดยที่พระนาชายท่านเนี่ยได้บวชอยู่ที่วัดสองพี่น้องจนท่านมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ท่านเรียนได้อย่างรวดเร็วแต่ต่อมาเนี่ยเมื่อโยมพ่อของท่านเนี่ยได้เสียชีวิตลงตอนนั้นท่านก็มีอายุได้14ปีท่านก็เลยมาช่วยงานที่บ้านคือรับภาระทั้งครอบครัวเลยเนื่องจากอาชีพที่บ้านท่านทําอยู่ก็คือเป็นอาชีพของพ่อค้าข้าว มีหน้าที่รับข้าวเปลือกที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาต่างๆเนี่ย,ต,ยต่างจังหวัดบ้างที่กรุงเทพบ้างเพื่อเอามาขายต่ออีกทีหนึง่งท่านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสําคัญเลยในการสร้างฐานะให้กับครอบครัวจนเมื่อท่านมีอายุได้19ปีท่านก็มีเหตุที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คือเมื่อวันหนึ่งเนี่ย ท่านก็กลับจากการเดินทางที่ไปค้าข้าวยังต่างจังหวัดท่านก็ได้ผ่านคลองแห่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคลองที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีโจรก็เยอะในวันนั้นเองเนี่ยท่านก็ได้ตั้งอธิษฐานไว้ว่าถ้าลอดตายจากวันนี้ไปท่านก็จะบวชแล้วท่านบวชแล้วเนี่ยท่านจะไม่ขอลาสิกขาเลยจากวันนั้นท่านก็ผ่านพ้นวิกิจการนั้นไปได้ดีด ท่านก็ดำเนินชีวิตของท่านอย่างราบรื่นแล้วก็ขยันขันแข็งจนมีอายุได้22ปีท่านก็รวบรวมทรัพย์สมบัติต่งตางๆเนี่ยพอที่จะให้มารดาของท่านและครอบครัวอยู่ได้อย่างมีความสุขในที่สุดท่านก็พร้อมที่จะออกบวชท่านได้ปรรมาชอาปสมบทติในปีพุทธศักราช2449ที่วัดสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี พอวันแรกที่ท่านได้บวชท่านก็ได้ศึกษาทั้งธรรมะทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติเลยแล้วก็ท่านก็ศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์ที่โด่งดังในยุคนั้นก็ได้เดินทางไปทั้งวัดเชตุพนหรือเราเรียกว่าวัดโพธาเตียนเนี่ยบางทีท่านก็ข้ามฝั่งไปที่วัดอรุณไปศึกษาด้านปริยัตแล้วก็ปฏิบัติจากพระอาจารย์หลายๆรูปเลย จนท่านก็มีความรู้ได้ระดับหนึ่งมันศึกษาหาความรู้เรื่อยมาจนกระทั่งท่านมีพรรษาได้11พรรษาพอพรรษาที่12ท่านก็มาคิดทบทวนดูวว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความรู้เนี่ยทั้งด้านปริยัติปฏิบ,บัติแล้วแต่ว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรายังไม่ได้บรรลุเลยก็เลยตัดสินใจว่าในพรรษาที่12ท่านจะขอปีกวิเวกเพื่อไปอศึกษาเรื่องธรรมะปฏิบัติที่วัด บทบนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีเพราะว่าท่านก็รู้จักกับเจ้าวาดชื่อว่าพระอาจารย์ชุ่มในภาษาที่12นี้เองเนี่ยท่านก็ได้มาจำภาษาที่วัดบทบนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีในวันเพ็ญเดือนสิปีพุทธศักราชส4 6 0 ในตอนเช้าเนี่ยท่านก็ออกไปบิณฑบาตพอบินธาบาตกลับมาท่านก็กราบพระประธานมานั่งในโบสถ์เนี่ยแหละท่านก็ตั้งสัจจะที่ฐานเลยว่าถ้ากองเพลงยังไม่ดังเนี่ยท่านจะไม่ลุกออกจากบริเวณนี้เลยแต่พอท่านตั้งใจที่ฐานสัจจะวาจาแบบนี้แหละความปวดความเมื่อยเนี่ยเขาบอกว่าหัวเข่าแทบระเบิดเลยกระดูกแทบแตกเป็นตึงเสียงเลยเพราะว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ตั้งสัจจะ ทีฐานหรืออะไรต่างๆเนี่ยนั่งสมาธิเนี่ยโอ้ยนั่งไปได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยไม่ปวดไม่เมื่อยแต่พอตั้งสัจจาธิฐานเนี่ยโอ้โหมันก็ปวดไปหมดเลยแต่ท่านก็ต้องอดทนแล้วก็ชนะมันให้ได้พอท่านชนะได้เนี่ยท่านก็เห็นดวงประมรรคกเท่ากับไข่แดงเนี่ยบังเกิดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ของท่านท่านก็มีความสุกกายสุขใจเย็นเบาสบายมากเลยจนกองเพลเนี่ยดังขึ้นท่านก็ลุกออกไปฉัน ในขณะที่อยู่ที่วงฉันนั่นเองเนี่ยท่านก็มีหน้าตาที่เบิกบานช่มชื่นเนี่ยจนเพื่อนพระพิสุกเนี่ยได้ถามท่านว่าเออท่านสดทําไมวันนี้เนี่ยท่านดูหน้าตาอิบเอ,อิบเบิกบานจังเลยพอคืนวันนั้นเองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นวันพระพอตอนเย็นก็จะมีการฟังพระปราติโมกเพื่อทบทวนศีลทั้ง227ข้อพอหลังจากที่ท่านได้ฟังพระปราติโมกเสร็จท่านก็กลับเข้ามานั่งสมาธิต่อแล้วก็ตั้งสัจจะทิฐานเลยว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งหายไปเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีถ้านั่งลงไปแล้วไม่บรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นจะไม่ยอมลุกขึ้นจากที่จนตลอดชีวิตเมื่อตั้งจิตอธิษฐานเสร็จจึงเริ่มนั่งและอ้อนวอนแด่พระพุทธเจ้าว่าขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรโดข้าพ,พระพุทธเจ้าทรงประทานธรรม ที่พระองค์ได้ตัดสู้อย่างน้อยที่สุดและง่ายที่สุดที่พระองค์ได้ทรงรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้าถ้าข้าพระพุทธเจ้ารู้ธรรมของพระองค์แล้วเป็นโทษแก่พระศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์อย่าได้ทรงประทานเลยถ้าเป็นคุณแก่ศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์รับเป็นทนายศาสนาในศาสนาของพระองค์ไปจนตลอดชีวิตก็เนื่องจากว่า ในอุโบสถเนี่ยในช่วงประมาณนั้นก็เป็นช่วงหน้าฝนก็จะมีมดที่มีสีดำเนี่ยหรือเราเรียกว่ามดขี้ออกมาจํานวนมากเลยท่านก็เห็นหมดขี้แล้วท่านก็เลยจะเอากระป๋องที่ใส่น้ํามันก๊าซขึ้นมาแล้วกําลังจะจุ่มมือแล้วก็าวาดลงไปรอบๆตัวเนี่ย ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าโอ้เราถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาแล้วเนี่ยเราจะไปห่วงกองบลอะไรกับมดขี้พวกนี้ท่านก็นเลยไม่เอาแล้วก็วางกระป๋องขี้มันคัสลงไปก่อนแล้วก็ท่านก็นเลยนั่งธรรมะนั่งสมาธินเนี่ยลงไปเนื่องจากว่ามีดวงปฐมมรรคเป็นต้นทุนอยู่แล้วสุดท้ายท่านก็ได้บรรลุพระธรรมกายหรือบรรลุธรรมของพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าพอท่านบรรลุได้เนี่ยท่านก็มีความสุขมากเลยแล้วก็มองเห็น พระธรรมก,กายเกตดอกบัวตูมไซสว่างตั้งที่ศูนย์กลางกายเถรนิจเจหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้เห็นภาพของวัดบางปาที่อยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม,มท่านก็ได้เห็นภาพว่าถ้าได้ไปเผยแผร่ธรรมะที่ท่านได้รู้แล้วเนี่ยจะมีผู้ที่ได้บรรลุธรรมตามท่านไปด้วยหลังจากนั้นพอออกพรรษา เมื่อประมาณปลายปีท่านก็ได้ไปวัดบางปาอำเภอบางเลนจังหวัดนคนปรปฐมแล้วก็ท่านก็ได้ไปสอนธรรมะเผยแผ่ธรรมะเป็นครั้งแรกโดยมีผู้ที่ได้บรรลุธรรมตามท่านเนี่ยมีพระทั้งหมดเนี่ยสามรูปก็คือพระพิสุที่ชื่อว่าสังวานพระพิสุอ่วมและพระพิสุกแดนแล้วก็มีสาธุชนหรือญาติโยมเนี่ยบรรลุธรรม,มตามท่านอีกสี่คนก็รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมหลวงปู่ด้วยก็เป็น8คน หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้ไปจำาัษาที่วัดสองพี่น้องอีกก็มีไปเผยแผ่ธรรมะแล้วก็มีสาวรุ่ชนที่ได้บรรลุธรรมตามท่านไปอีกมากมายทีเดียวหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้เผยแผ่ธรรมะอย่างเต็มที่เต็มกําลังของท่านเลยเมื่อวัดปากน้ําภาษีเจริญเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเจ้าวาดพระอาจารย์แสงเนี่ยได้มร,รณภาพลงพเดชพระคุณหลวงปู่ได้มาเป็นรักษาการเจ้าวาดวัดปากน้ําภาษีเจริญ พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยได้มาเป็นจเจ้าวาดวัดปากน้ําภาษีเจริญเนี่ยท่านก็มาพัฒนาวัดอย่างเต็มที่เลยทั้งด้านทั้งปริยัติปฏิบัติแล้วก็ทําวิชาแก้โกรคปราบมารต่างๆเนี่ยเลื่อยมาจนกระทั่งก่อนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยจะมรณภาพ อีก5ปีท่านก็ได้เรียกสิยานุสิทธิ์มาสั่งไว้ว่าจะทําอะไรก็รีบทําแต่ละคนมีหน้าที่อะไรเนี่ยก็ให้ทําไปตามนั้นแล้วก็ได้สั่งเรื่องของการสืบทอดวิชาธรรมกายเนี่ยให้กับคุณยายอาจารย์มหารัตนาอุบาติกาจรจันทร์ของลูกยุงของเราเนี่ยว่าให้คุณยายเนี่ยรออยู่ที่วัดปากน้าภาษีเจริญก่อนเดี๋ยวจะมีผู้ที่สืบทอดวิชาธรรมกายแล้วก็เผยแผ่วิชาธรรมกายเนี่ยก็จะมาหาคุณยายเองต่อมาเมื่อปี พุทธศักราช2502วันที่3กุมภาพันธ์พระเดชพระคุณหลวงปู่วรณาภาพซึ่งในวันนั้นเราก็เรียกกันว่าวันมหาปูชนียาจารย์ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ศึกษาปฏิปทาและคําสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปแล้วเราจะเห็นได้เลยว่า ตลอดชีวิตของพระเดชพคุณหลวงปู่ท่านอดทนมีความกตัญญูรู้คุณแล้วก็เป็นผู้ที่สามารถสั่งสอนอบรมแล้วก็ตักเตือนตัวเองได้และโดยเฉพาะท่านไม่เป็นผู้ที่ประมาทในการดําเนินชีวิตเลยใช้อนุทุกวินาทีเนี่ยสร้างบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่แล้วก็ท่านก็รู้ได้ตัวเองด้วยว่าท่านเนี่ยเกิดมาสร้างบารมีดังนั้นเนี่ย พวกเราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับปฏิบัาประวัติหรือคําสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้าภาษีเจริญไปแล้วพวกเราก็ต้องหันกลับมามองตัวเองว่าเราจะสามารถนําความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาปรับปรุงชีวิตของเราเนี่ให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็ดําเนินการทําตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้วางแบบวางแผนชีวิตหรือเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับเราย่างไงสุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขอ ให้ทุกท่านนักศึกษาหรือผู้ชมรายการผ่านทางช่องดีมซีเนี่ยน้อมนาปฏิปทาคําสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการดําเนินชีวิตประจําวันขอเจริญพรกราบขอพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้มาถ่ายทอดมนโปนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีซึ่งจะเป็นการตอกย้ําเป้าหมายในการสร้างบารมีของเราให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาปฏิปทามหาปูชนียาจารย์ซึ่งในรายวิชานี้ก็จะได้มีกิจกรรมตามรอยมหาปูชนียาจารย์ซึ่งจะเป็นการพานักศึกษาไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญอันเนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีทั้ง6แห่งสำหรับวันนี้รายการดียูฟอ r ์ U ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะเฟิร์นและทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ I'm thinking we are having a